มี เอฟ ซี อั่นเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
สิซอยน้องเนเน่เด้อค่ะเด้อเพิ่นอยู่เมืองนอกอะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นขอ add ไลน์เนเน่เมื่อกี้นะคะ พี่พี่กัสมานะคะเนาะเราอยู่ประเทศไหนบุนี่เราอยู่ประเทศไหนอะ
อืม นุ่มถามจะเขาอยู่ประเทศไหนสำหรับคนอยู่ต่างประเทศนะคะ
อ๋อจ้ะลินขอบคุณแทนน้องเนเน่ด้วยจ้ะเด้อที่ช่วยที่เอ็นดูนะคะ เอ็นดูสงสารน้องนะคะ ช่วยเพื่อนร่วมโลกเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเนเน่น้องมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เอ่อเมื่อนี้นะคะลินจะมาคุยกับน้องเนเน่นะคะ หลังจากที่ไอเช่นจังกับลินนะคะ ปล่อยคลิปไปเรื่องที่เนเน่เนาะชีวิตของเราจังไหนผ่านมาจังไหนก็เข้าไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะ เด้อเออก็เกิด เอฟ ซี หลายๆคนทุกท่านก็ทักมาบอกว่าเจ๊รินช่วยน้องเนเน่หน่อย พี่เชนจัง ช่วยเปิดช่องให้เนเน่หน่อย ให้เนเน่ทำคลิปทำ YouTube จะได้มีรายได้นะคะ
ค่ะ
ที่นี่ก็มาฟังจากปากน้องเนเน่เด้อค่ะ เด้อว่าสนใจจะทำ YouTube ไหมเปิดช่องไหมจังใดแบบใด
ตอนนี้หนูว่าหนูก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เพราะว่าหนูตอนนี้มันก็จะเปิดเทอมแล้วเนาะค่ะแบบ มันก็หนูก็ไม่มีเวลาที่จะแบบอันนี้ ที่จะได้ถ่ายคลิปที่จะได้ทำนะคะก็
คนคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังการทำ YouTube นะคะ ทุกๆคนสามารถเปิดได้เบิดว่าแต่เฮาสมัครมันลิงก์เข้ากับเอ่อ Facebook ก็ได้แล้วเฮาก็แค่ถ่ายคลิปลงนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งจะมีคนติดตามเข้ามาดูไหมแต่ว่าทุกๆอย่างมันต้องมีการลงทุนนะหนึ่งกรณีไปถ่ายคลิป ถ้าถ่ายคลิปกินเราก็ต้องซื้ออ่ะ
ใช่ค่ะ
เฮาสิไปกินแต่ตำบักหุ่งทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เฮาต้องมีอย่างที่มันแตกต่างแล้วมันต้องใช้เงินนะคะ อ่ะ
ใช่
พอพอเฮ็ดไปแล้วสองเกิดว่าเฮาสิไปนั่นมานี่เฮาก็ต้องใช้เงินเติมน้ำมัน
แม่น
แม่นค่ะ
ไหนจะมีนู่นมีนี่ค่าใช้จ่ายมันมี แล้วเราทำปุ๊บบ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บแล้วมันสิผ่านกฎเกณฑ์ของทาง
YouTube
YouTube นะคะ
แม่น
กฎเกณฑ์ของทาง YouTube มันต้องมี สี่พัน ชั่วโมงกับ หนึ่งพัน คนติดตาม แล้วหลังจากที่สมมติว่ามีคนติดตามเขาแล้วปุ๊บ ถ้าเขาเฮ็ดคลิปไป กว่าจะได้เงิน คลิปแต่ละคลิปมันมีคนเบิ่งจากคนคอนเทนต์ของเขาวิธีการเว้าการจา เพราะว่าหลายๆคนน่ะไอ้จันนี่เราก็แนะนำให้เปิดทุกคนเลยนะเราก็ให้น้องๆทุกคนเฮ็ด มันน่ะขึ้นอยู่กับว่าเขาอ่ะจะสร้าง character ของตัวเองได้แบบไหน
ใช่
จะมีความอดทนนำด้วย
เออ มันจะมีจุดที่ดึงดูดให้เขามาดูไหมจังซี่แหม
ใช่ค่ะ
หลายๆคนที่เออสร้างช่องให้ผู้นั้นผู้นี้นะแนะนำเบิดทุกคน แนะนำทุกคนลิ้นก็แนะนำน้องตั้งแต่มือแรกเลยเนเน่เด้อถ้าสนใจนะ
ใช่
แต่ว่าปัญหาของเนเน่อยู่ที่
ก็คือหนึ่งหนูก็ว่าหนูยังไม่มันไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหนูจะทำคลิปอย่างนี้เรื่องเรียนหนูก็มันก็จะแบบไปอีกนะคะแบบ
เปิดเรียนเนาะ
แม่นค่ะมันเปิดมันก็เปิดเรียนมันก็
มันก็ต้องมีการบ้านมีอะไร
อืม
แม่นค่ะมีงานมันก็จะ เพิ่มขึ้นจั่งซี้นะค่ะ ก็ เออ ก็เลยเบิ่งไปก่อน
อืม
ก็อยู่นำนี่ล่ะค่ะ หนูก็สิอยู่เกาะอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะ <chuckles>
อืม เขาบอกว่าเจ๊รินทำไมไม่เปิดช่องให้น้อง ลินเปิดให้ได้ แต่ว่าลินก็ไม่สามารถไปดูแลให้ได้ เพราะว่าลำพังของลิน
ใช่ค่ะ
เราถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมาตรวจสอบคลิปเรา
ใช่
ใส่เราสิมาโหลด ใส่เราสิมาตัด ใส่เราสิมาลง ลงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตอบคอมเมนต์
แม่นค่ะ แบบ
งานบ้านงานช่องงานส่วนตัว เราก็ต้องมี มันใช้เวลาใช้เงินทุกอย่างเนาะ
เออ ทุกอย่างคือแบบ คือ มันก็แบบ ว่าง่ายง่ายว่ามันก็เป็นงานอีกหนึ่งอย่างแหละ แต่แบบมันอยู่ที่เราว่าเราจะมีเวลาบ่อะนะค่ะ
อืมมันใช้เวลาเดะ
แม่นค่ะ แต่สำหรับหนู หนูแบบ หนูว่าหนูยังไม่พร้อม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็ว่าเปิดเรียนน่ะค่ะ บ่ เพราะว่าหนูก็ตอนนี้ก็ เออ เอาตั้งใจเรียนซะก่อน ก็แบบอยากจะเรียนให้มันจบ ม. หก แบบเราก็จะ ถ้าสมมุติว่าเราเรียน ม. ม. หก จบ ม. หก แล้วแม่นบ่ค่ะ
อือฮึ
แล้วบัดนี้มันก็จะมีต่อมหาลัยจั่งซี้นะค่ะ ก็ เออ ก็จะเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยซะก่อนว่าจะเป็นจั่งใดนะค่ะ
อืม น้องก็อาจสินี่ล่ะเป็นนักแสดงของช่องเชนจัง ช่องลิ้นแหน่ ลิ้นก็สิแบ่งให้ใช้อะค่ะ ผู้ละห้าร้อย พันหนึ่งอะไรก็ว่าไปเนาะ แล้ว แล้วแต่คลิปนั้นมันจะมีคนดูเท่าไรก็จะแบ่งกันไปก็เป็นรายได้เพิ่มมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสิให้เฮ็ด น้องก็อาจสิบ่มีเวลา
จริง ๆ ก็ แม่นค่ะ
หลายอย่าง
ก็คือถ้า คือเรียน เรียน เรียนก็คือเรียนไปเลยนะคะ
เนาะ
เนี่ยมันก็เรียนหนักอยู่แล้วประมาณนี้
แม่นค่ะ
เพราะว่ายิ่งโควิดเข้ายิ่งแบบคุณครูก็เร่งให้งาน
แม่น ๆ
แม่น
เนาะ
ไม่ใช่ว่าเราเรียนสองสามวิชาเราเรียนสิบสี่วิชา
อืม
คือแบบ คือเรียนมันเป็น
วันหนึ่ง
ของหนูเป็นสาย ของหนูเรียนสายสามัญ หนูไม่ได้เรียนสายอาชีพนะคะ
อืม
เป็นสายวิทย์คณิต
มันก็เลยยากหน่อย
วิทย์คณิตแม่นบ่ที่เรียนน่ะโอ้ก็ยิ่งหนัก
แม่นค่ะ หนูเรียนวิทย์คณิต ใช่ค่ะ <chuckles>
เราอ่าน
ก็ก็หนักค่ะ หนัก ถือว่าหนักเลย
อืม ถ้าเกรดตกมาก็สิรู้สึกแบบบ่ดี เพราะว่าคนที่ตั้งใจเรียนเขาจะตั้งใจมาก ๆ อะเนาะ อ่านหนังสือแบบ
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ ตอนนั้นหนู หนูเคยแบบว่า วิชาที่อันนี้หนูน่ะค่ะ ก็คือแบบว่าวิชาหลักของหนู
เวลาที่เราตั้งใจประมาณนี้แต่เราได้เกรดน้อยแบบนี้
ก็คือ
อืม
เราก็
เสียใจเนาะ
เสียใจค่ะ
ไม่ คือตอนนั้นคือหนูโดนครูติเลยนะคะ หนู หนูเคยแบบว่า เคยไปเฮ็ดแนวอื่นน่ะค่ะ แล้วแบบบ่ บ่สนใจนะคะ
เกรดตก
แล้วบัดนี้เกรดแบบว่ามัน มันเกือบ เกือบตกจากสี่อะนะค่ะ เพราะว่าหนูได้สี่ตลอด
อืม
แล้วทีนี้มันเกือบตกจากสี่ ครูก็ทักมาถามว่า แบบว่า เอ้า เป็นหยังคือแบบ คือเฮ็ดคะแนนบ่ดี คือเฮ็ดคะแนนบ่ได้จั่งซี้นะค่ะ หนู หนูก็เลยมาพิจารณาเจ้าของว่า เออ ทำไมเราคือแบบอันนี้นะคะ เออ ก็
เอาอันเดียวไปเลยเนาะ
แม่นค่ะ หนูก็ เรายังแบบ ก็คือแบบหนูก็แบบลองไปเรื่อยเรื่อยนะค่ะ แบบ เออ ก็เลยแบบบ่ได้ตั้งใจเรียนน่ะค่ะ
อืม
ทีนี้บัดพอเกรดตกมาแล้วเฮ็ดให้เราแบบ เออ เรา ถ้าเราเฮ็ดเกรดตกบัดนี้ เราสิไปเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ เราก็ เออ เอาเรียนซะก่อน ก็เลือก หนูก็เลือกเรียน
อืม
เลือกเรียนเป็นหลักซะก่อนนะค่ะ
แม
แบ่บ
น ๆ เอาอันนี้ล่ะก่อน ให้เราจบม.
แม่น
หก ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ก็
แม่นค่ะ
แล้วก็ศึกษากับเชนจัง อ้ายเชนจังไปนำว่าเลาเฮ็ดจั่งใดแบบใด
ค่ะแม่นค่ะก็แม่น คือหนูก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยแบบว่าเข้าในช่องแบบ อยู่ในช่องเลาแบบ หนูก็เบิ่งวิธีการตัดต่อ วิธีการแบบอันนี้อยู่นะค่ะ
อืม
นำเพิ่นก็เรียนรู้เป็นเล็กแบบเล็กเล็กน้อยน้อยนะคะ
อืม
แบบค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปจั่งซี้นะ
แม่น
ถ้าสิแบบมาพึบพึบพึบโลดหนูบ่ได้ดอกค่ะ มัน
แม่น
มันยังอันนี้อยู่
เราอันนี้ล่ะ เราเกาะกลุ่มกันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะ
แม่นค่ะแบบ ค่ะ
หรือว่าน้องอาจสิแบบว่ามีคนรู้จักแล้ว อาจสิแบบว่าขายของขายอิหยังในนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าจั่งใดค่อยค่อยว่ากันไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเนเน่นี่ก็ บางเทื่อรินเข้าใจเดะความรู้สึกของคนที่ บางเทื่อบ่ พ่อแม่บ่อยู่นำจั่งซี้นะ เพิ่นสิคิดอิหยังก็ต้องระวังที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าพลาดมาเรามัน มัน มันบ่มีคนปลอบใจน่ะ
แม่นค่ะแบบ
มันแก้ยาก
บ่แบบว่าถ้าสมมุติว่ามันพลาดมาแบบ คือแบบว่าสมมุติหนูเฮ็ดแบบมันผิดพลาดมาจั่งซี้นะค่ะ ก็บ่รู้ว่าเราสิไปปรึกษาไผจั่งซี้นะค่ะ
แม่น
ถ้าว่าปรึกษาหมู่จั่งซี้หมู่ก็ให้คำแนะนำคนละแบบเลยค่ะ มัน
แม่น
มันบ่คือกันนะค่ะ
อีกฟีลหนึ่งเลย
แม่น ถ้าสิว่าแบบถ้าว่าถามยายหนู ยายหนูก็เลาก็แก่แล้วเลาก็เฒ่าแล้วแบบอันนี้นะค่ะ
เลาก็แก่โพดเนาะอืม
หนูก็เออ ก็อันนี้เจ้าของแล้วแบบ ส่วนมากหนู หนู ถ้าหนูปรึกษาหนูจะปรึกษาครูค่ะ แบบว่าครูครูประจำ
อืมคุณครูอืม
ครูที่หนูรู้จักจั่งซี้นะค่ะ แบบ
อืม
หนูก็แบบนี้ล่ะค่ะ แบบว่า เพราะว่าเพิ่น เพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นครูเพิ่นก็เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องแบบเคยเป็นนักเรียนมา แล้วก็วิธีการอยู่นำครูจั่งซี้นะค่ะ หนูก็เลยแบบมีอิหยังก็หนูก็ถาม
อืม
ถามครู ส่วนมากหนูก็ถามแต่ครูนะค่ะ
อืม มันสิมืดแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มัน มัน
มัน
แสงมันสิย้อนย้อนจั่งใดบุ
ครึ้มมัน <chuckles> ฝนจะตก
บ่แน่ใจ แต่ว่าก็นี่ล่ะ ก็สิเห็นน้องเนเน่อยู่กับทีมงานเชนจังกับพวกลิ้นนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ ก็ซอยๆกันนะคะ ใครที่อยากช่วยเหลือน้องนะคะ ก็ทักมาที่เพจเชนจังหรือว่าเฟซของน้องเนเน่นะคะ แต่ว่าชื่อเฟซลิ้นก็จำบ่ได้ เอาว่าทักมาที่เพจเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะ ง่ายๆเนาะ ถ้าบ่ได้อยากซอยน้องเนเน่หรือว่าอยากติดต่อ แต่ว่าลิ้นก็ว่าเปิดเทอมนั่นก็สิได้แบ่งให้น้องใช้ดอก เพราะว่าก็ถ่ายคลิปถ่ายอิหยังนำหลายอย่าง เพราะว่าตอนที่อั่นคุยกับมิ้นแต่มื้อนั้นพี่ก็รู้สึกว่า โอ้ ชีวิตคนเรามันต้อง มันต้องอะไรขนาดนี้วะ จั่งซี้นะ แต่ว่าก็ยังดีใจที่เนเน่แล้วยังยิ้มแย้มแจ่มใสอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ ยังร่าเริงจั่งซี้นะ ยังมองโลกในแง่บวกจั่งซี้นะ บางคนจะไปชีวิตแบบนี้ โอ้ เละเทะตุ้มเป๊ะไปแล้วอะนะ
แฮ่งเฮ็ดให้เจ้าของแย่ลงกว่าเก่าบางคน
แม่น มันแย่แต่ถือว่าก็เป็นคนที่มีพลังบวก มีกำลังใจดีอยู่ แล้วก็เอาเป็นว่าน้องเนเน่ยังบ่ทันได้เปิดช่องนะคะเด้อ ถ้าผู้ใดที่อยากติดตามก็เข้ามาติดตามช่องไอเชนจัง ช่องลิ้นแน่เนาะ นำทีมงานเนี่ยแหละก็จะเห็นน้องแล้วก็ เอ่อ ถ้ารอโควิดซา ก็จะให้มาเล่นปอบยายม้านำ ก็เพื่อได้ค่าขนมค่าไปโรงเรียน
ค่ะ
มิ้นอยากจะเล่นเป็นบทอะไรปอบยายมาเนี่ย เล่นเป็นแฟนเชนจังในนั้นไหม <laughs> เอาบทกับชีวิตจริงก็เป็นแฟนเชนจังนะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าปอบยายม้าตอนเนี้ยที่ไม่ให้เล่นนะคะ ที่ยังบ่ได้ถ่ายเพราะว่าย้ายมาแล้วอายุหลาย ลิ้นบ่รู้ว่าทีมงานเฮาสักคนน่ะ เฮาบ่รู้ว่าจะพลาดไหม ถ้าพลาดมีเชื้อมีหยังมา ถ้าย้ายแล้วเป็นอิหยังไป มันก็สิติดในความรู้สึกเฮานะคะ
แม่นค่ะแบบ
ก็
แบบเพิ่นอายุเพิ่นเฒ่าเพิ่นอายุหลายเนาะค่ะ ถ้าแบบ เพราะว่าร่างกายบ่แข็งแรงจั่งซี้มันมันจะเร็ว
แม่นสุ่มเสี่ยง เป็นกลุ่มเสี่ยง
แม่น
ก็รอก่อนเด้อค่ะ อยากถ่ายอยู่ ตอนนี้เราก็ถ่ายเพลงถ่ายอิหยังเล่นๆกันไปก่อน ช่วงนี้ นี่อ่ะเนเน่ฝากอะไร น้องมิ้นฝากอะไร เอฟ ซี
ก็หนูก็อยากจะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ ที่แบบที่ให้กำลังใจหนูที่แบบคอยพูดเขาเรียกว่าพูดเป็นการพูดให้กำลังใจ เป็นการพูดพลังบวกให้หนูก็คือหนูได้รับพลังบวกจากทุกๆคนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มยิ่งเพิ่มพูนแบบให้หนูมีพลังบวกมากยิ่งขึ้นค่ะหนูบอกเลยว่าหนูไม่มีทางที่คิดที่จะแบบที่มีความคิดที่ว่าจะถอยหรือแบบจะท้อหนูบอกเลยว่าหนูมีคติในใจหนูมีอย่างเดียวก็คือสู้อดทนแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะหนูมีแค่นี้ค่ะ
อืม อืม
หนูขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แม่น จ้า เอาสำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ เด้
บ๊ายบาย
อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย